มาจ้ะพี่น้อง เฮามาเฮ็ดน้ำหวานเพื่อจะร้อยแก้ว ใส่น้ำพอประมาณนะคะ ลงไปในหม้อ กะว่าท่วมมะยงชิดนะคะ แล้วเติมเกลือเล็กน้อย แล้วก็ที่เหลือน้ำตาลนะคะ น้ำตาลทราย กะเอาละพี่น้อง มื้อนี้เฮาใส่น้ำตาลทรายบ่ขัดสีนะคะ บ่ได้ใส่สีขาวนะคะ เพราะว่าถ้าสีขาวขัดสีรู้สึกกินแล้วมันไม่ดีต่อสุขภาพ ก็ปล่อยให้น้ำเดือดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหามะยงชิดมาล้างเด้อพี่น้องป้องปาย น้ำตาลโดยประมาณก็จะทิ้งไว้นี่แหละค่ะ เดี๋ยวน้ำตาลก็ละลาย หาหยังมาคนกันเด้อพี่น้อง แล้วก็ต้มให้น้ำเดือดแล้วก็พักไว้เนาะ ทิ้งไว้ให้เย็น ในส่วนของน้ำเชื่อม เสร็จแล้วเด้นี่ บ่ได้ยากอีหยังเลยเด้พี่น้อง น้ำตาลละลายแล้วนะจ๊ะ เฮาก็ปล่อยให้เดือดนะจ๊ะ เดือดจัก 2-3 นาทีแล้วเฮาก็ปิดฝา ทิ้งไว้ให้เย็นเลย เฮาก็ไปเฮ็ดมะยงชิดกันนะคะ นะคะ เดือดปุบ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 ค่ะ เบิ่งแล้วพี่น้องป้องปาย น้องเอามาฝาก มีเทิงบักม่วงป่า มะยงชิด เฮามื้อนี้นางเอกเนาะ มะยงชิดเนาะ เฮาก็สิล้างนะพี่น้องป้องปายเด้ เปิดน้ำใส่ เปิดน้ำใส่ อันนี้ก็กรอกน้ำกินแล้วพี่น้อง อันนี้ก็มะยงชิด ล้างทำความสะอาดนะ มันเป็นยางเลยพี่น้อง ก็แช่ไว้จักหน่อยก่อน เพราะว่ามันเอามาพร้อมกับบักม่วงป่า แช่น้ำไว้ พี่ครับ พี่เอาเกลือมาให้หน่อยครับ ช้อนหนึ่งครับ ใส่ลูกไส้ ลูกไส้หลาย เอาเกลือมาให้แม่หน่อย ช้อนหนึ่ง เอาลงไปในน้ำเลยครับ ครับ เอาเกลือครับ ลงไปเลยครับ โอเคครับ ใส่อีกนิดนึงลูก ใส่หน่อยคืออะไรแบบนั้นจ้ะ ล้างเอายางมันออกก่อนพี่น้องป้องปาย แช่มันไว้จักหน่อย โอ้ย มีหน่วยหนึ่งเด้อพี่น้อง เห็นอยู่เมื่อกี้นี่ ทับกันหลาย โอ้ เสียดายมัน หน่วยใหญ่ใหญ่นะ เบิ่ง แล้วแซ่บเนาะ ล้างยางมันออก บักม่วงนี่ก็ เบิ่งพี่น้อง มันก็แซ่บก็แซ่บ เดี๋ยวมื้อนี้เฮ็ดมะยงชิดกันเนาะ อันนี้ก็สิไปแช่ตู้เย็นไว้ เดี๋ยวมาเฮ็ดคลิปกันเนาะ เลือกทั้งเรื่องบักมะยม ทั้งเรื่องบักม่วง เก่งขนาด มือเดียว ทั้งถ่ายทั้งเฮ็ด เก่งบ่พี่น้องป้องปาย อันนี้ไปใส่ขยะให้แม่หน่อยลูก เก็บใบออกนะลูกนะ เอาน้ำทิ้งก่อนพี่น้อง เอาขี้ฝุ่นขี้ไงออก ล้าง นี่หน่วยหนึ่งนะพี่น้อง จับเบิ่งสิมันแตก สงสัยมันสิเต็งกัน คำว่าเต็งในภาษาอีสาน แปลว่าทับกัน เป็นภาษากลาง แปลว่าทับกันเนาะ เดี๋ยวหอยใหญ่เราก็ล้าง ล้าง ล้างแล้วพี่น้อง ใส่กระซ้อนมีหูไว้ มันสะเด็ดน้ำ เราสิพาไปปอกเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะ เสร็จแล้วพี่น้องป้องปาย มา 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 เข้าไปกันเลย มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า อุปกรณ์พร้อม อันนี้ถ้วยไว้ใส่พี่น้องป้องปาย นี่ มีเกสระนางเอก มา มา เฮามาเริ่มทำกันเลย สวัสดีค่ะ พบกับช่องเจ๊อ๋อย หอยใหญ่ มื้อนี้อยากเฮ็ดมะยงชิดลอยแก้ว น้องโมโมเรามากิน พอดีน้องข้างบ้านเราเลยเอามาฝาก ลูกใหญ่ๆ ใหญ่อีหลีเด้อพี่น้องป้องปายเพิ่นน่ะ ใหญ่บ่ ใหญ่เนาะ ใหญ่คักใหญ่แน่ มา มา เฮามาเฮ็ดกันเลย มีดนะจ๊ะ มีด มีด ล้างมือเรียบร้อยแล้ว ถุงใส่ขยะ เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งใกล้ๆดอก มันย้านบ่เห็นน่ะ เพิ่นเด้ นี่ มะยงชิด ตัดหัว ตัดท้าย ปอกเปลือกแล้วพี่น้อง แต่ว่าระวังแหน่เด้อ ผู้ใดใส่มีดบ่คล่องระวังแหน่เด้อ เพราะหยัง มันคมแฮงแล้ว เนี่ย เห็นบ่พี่น้อง มันจะเป็นแถวเนาะ ก็ไล่ทีละแถว ริ้วๆ เอามือกันไว้นำเด้อ น้องซีนอนไอคอนเราบ่ค่อยมักดอกค่ะ แต่ผู้มักนั่นคืออาเจโมโม หลานสาวผู้ดีผู้งามผู้จบของเจ๊อ๋อย หอยใหญ่ ก็เลยสิเฮ็ดไปฝาก นี่นะคะ ปอกเปลือกนะคะ จ้า ปอกเปลือก ต้มน้ำตาลไว้ล่ะพี่น้อง ปล่อยให้เย็น วางปล่อยให้เย็นนี่ค่ะ ก็มาทำนะคะ มันจะเป็นเมล็ดอยู่ข้างในเด้อ ใช้ความชำนาญนะคะ แทงไปนะคะ ระหว่างรูนะคะ แทงเลยจ้า แต่อาจสิบ่งามเด้อพี่น้องป้องปาย เพราะหน่วยแรก เจ้าหอยใหญ่ก็ได้เฮ็ดปีละเทื่อเนาะสู ปีเมื่อกี้ก็เฮ็ดเด้ แต่ว่าปีนั้นยังบ่ได้เป็นยูทูบเบอร์นะ บ่ได้เฮ็ดออกกล้องปานใด ก็สิ เขาเอิ้นหยังหือ ก็สิบ่ตื่นกล้องอะนะ ก็สิเฮ็ดด้วยความชำนาญ แต่อันนี้อยากโชว์ อยากอ้าง ก็สิเป็นจั่งใดล่ะเนาะ บ่ได้แล้ว ข้อยพยายามเอาเม็ดมันออก หาทางก่อนเด้อพี่น้อง สิได้เอาปาดรูตรงขวนมันออกจักหน่อยเพื่อความสวยงาม เดี๋ยวเบิ่งกันเด้อ เบิ่งเด้อ ขาดไปทางในน่ะ นี่ล่ะ ท่านอยากอ้างก็เป็นจั่งซี้ล่ะ นี่เด้ ออกละ นี่ ก็จะได้แบบนี้ เห็นไหมคะ เห็นไหม เห็นบ่ หน่วยแรกก็บ่งามปานใดดอก เอาใส่ถ้วย อ้าง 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 อันนี้ก็อ้าง วางไว้นี่เด้อ เดี๋ยวเด้อ หน่วยที่สองสิพยายามตั้งใจทำ มันก็สิ อะไรก็ช่างแหละ ลูกแรกมันก็จะตื่น ที่ตื่นสนามนี่ล่ะพี่น้องป้องปาย แฮ่งอยากอ้างเนาะ แฮ่งบ่ได้ เนื่องด้วยเวลานำล่ะ ย้านพี่น้องป้องปายรำคาญ เจ๊อ๋อยหอยใหญ่เว้าดุ <laughs> จักจกอิหยังมาเว้า คนมักเว้าเนาะพี่น้องป้องปาย ลางเทื่อไห้เครียดก็เว้าเด้ เพิ่นก็จะว่า เอ้า เจ้าเครียดเป็นอยู่ติ เจ้าคือเว้าจ่อยๆ ก็เลย เอ้า เจ๊อ๋อยหอยใหญ่เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องป้องปาย ว่าจะได้เว้า คือเพิ่นว่าล่ะ แต่อยากหัวเนาะ คนอิหยังมักเว้าฮ้าย มักเว้าขาด ปอกเปลือกหมดแล้ว เราก็จะทำการแทงเข้าไปพี่น้อง คว้านเมล็ดออกมา พุ้นเด้ โอ้ย หน่วยนี้สิงามบ่เนาะพี่น้องเอ้ย งามอยู่ดอก งามบ่งามก็กินโลดเด้อโมเอ้ย เจ๊อ๋อยหอยใหญ่อุตส่าห์เฮ็ดให้อีหล่าคำแพงบักแดงโม นี่เด้ <laughs> เป็นจั่งใดพี่น้อง ตัดออกเพื่อความงาม บางคนเพิ่นบ่ตัดเด้ แต่เฮาสิตัด ก็งามของลาวอยู่เด้ล่ะเนาะ ลาวก็เฮ็ดได้อยู่เด้ล่ะ เว้าบาปลาวหลาย ก็เฮ็ดงามเติบอยู่ <laughs> หัวเจ้าของหั้นนะพี่น้อง บ่แม่นหยังเด้ โอ้ยเนาะ ยาย ยาย เจ้าเป็นทอมติ ผู้ลางคนถาม บอก บ่ ข้อยบ่เป็นทอมดอก ข้อยเป็นแม่ญิงกะโหลกกะลานี่ล่ะ กระโด้งกระเด้งนี่ล่ะ บ่เคี่ยม แนวคนเกิดปีม้าเนาะพี่น้องป้องปาย มันสิดีดกะโหลกจั่งซี้ล่ะ ผู้ลางคนไปถามย่าเด้ ย่า อัน ยาย ยาย ย่า อันลูกใภ้เจ้า ลาวเป็นจั่งซี้ติ ย่าจนได้ตอบ เออ มันเป็นจั่งซั้นล่ะ เอ้า ต่อหน้ากับลับหลังมันเป็นจั่งซั้นติ เออ มันเป็นจั่งซั้นล่ะ นี่ล่ะ ถ้าผู้ใดรู้จักเจ๊อ๋อยหอยใหญ่ก็สิเข้าใจว่า เออ ลาวบ่ได้เป็นคนดีดอกจ้ะ ลาวเป็นคนป่วง <laughs> แต่นั่งเว้าอยู่ผู้เดียวนี่ ปู่ลาวก็แนมอยู่เด้อนี่ มันเว้ากับไผ <laughs> เว้าไปจั่งซั้นล่ะพี่น้อง เจ้าเด้าดาก เฮ้ย อะไรนี่ ดูอะไรนะ เดี๋ยวนะ ดูก่อนนะ อิหยังดอก ติดขี้เหงื่อ ขี้ไคเหี่ย ต้องใจเย็นระดับหนึ่งแล้วเฮ็ดได้ ก็ว่าใจเย็นเติบละ ยามบ่เมาเนาะ ยามเมาก็อีกกรณีหนึ่ง นี่ได้อีกแล้ว ได้สามอันละ ก็เฮ็ดวนไปจั่งซี้ล่ะพี่น้อง หาหยังมาเฮ็ดมาอ้าง เหลือหลายอยู่เด้นี่ สินั่งเฮ็ดไปเด้อ แต่ว่าสิคลิปให้มานั่งเฮ็ดหมดนี่ก็บ่ได้เด้ เฮามาเจอกันอีกเทื่อตอนเฮ็ดเสร็จหมดเด้อพี่น้อง พี่น้อง อันนี้ระบบใกล้ ระบบซูมใกล้ จะเห็นได้เท่าที่เห็นได้เด้อพี่น้องเอ้ย ตากล้องกิตติมศักดิ์กับช่วงนี้บ่ว่าง นางสอบ ไม่อยากยุ่งกับนางปานใด ปล่อยให้นางสอบไป ตาลิตนลูกอยู่เด้พี่น้อง นางเป็นคนมักเรียนเนาะ แต่กี้เสาร์อาทิตย์บ่อยู่บ้าน หาเรียนพิเศษ แต่เดี๋ยวนี้โควิด สถาบันการเรียนสอนพิเศษก็บ่ได้เรียน ลาวก็มีแต่ว่าหนูเรียนไม่เข้าใจ หนูเรียนไม่เข้าใจ แม่ก็มีแต่บอกว่าอดเอาล่ะลูก ผู้ใดก็สิคือหนูหั่นล่ะ บ่มีผู้ใดลื่นหนูดอก แม่นบ่พี่น้อง ยุคโควิดเด้ สิเป็นจั่งซี้ล่ะ เดี๋ยวเด้อ มันยังบ่ออก มันยังบ่ออก ป้านเม็ดออกก่อน หน่วยนี้ออกยากเด้อพี่น้อง ก็สิแซ่บกว่าหมู่เนาะเจ้า สิเป็นส้มคามือเจ๊อ๋อยล่ะเจ้านี่ มันบ่ออกตรงใดบุพี่น้อง พยายามอยู่ เฮ็ดนี่เสร็จพอดีล่ะ นี่เด้ ออกมา นี่ละ นี่ละ เฮ็ดไปเรื่อยๆ ก่อนเด้อ เด้อ เด้อ ได้ห้าหน่วยแล้วพี่น้อง ยังบ่ครึ่งทาง <laughs> มี 15 หน่วยยังบ่ครึ่งทาง เห็นหยังแปลกๆก็อยากให้พี่น้องเห็นนำหั้นนะ อยากให้เจ๊อ๋อยหอยใหญ่เฮ็ดหยังก็เม้นมาเด้อพี่น้องป้องปาย อันใดเฮ็ดได้ก็สิเฮ็ด อันใดเฮ็ดบ่ได้ก็สิพยายาม อันใดเฮ็ดบ่ได้อีหลีก็สิบอก ส่ำนั้นตั่ว แม่นบ่ <laughs> ปอกเปลือกแล้วก็แทงล่ะพี่น้อง เก่งอยู่นะ เจ๊อ๋อยหอยใหญ่ก็แกเก่งอยู่นะ พุ้นเด้ ย่องเจ้าของ เก่งบ่พี่น้อง ก็ย่องเจ้าของก็เป็น น้องปูเนาะมันถาม โอ้ยเนาะ ข้อยก็เห็นแต่เจ้านี่ล่ะเจ๊ เจ้าคือย่องเจ้าของเก่ง มื้อนี้เอื้อยงามบ่ พุ้นเด้ ถามน้อง เอื้อยดีบ่ เอื้อยเป็นคนดีแม่นบ่ เออ จ้า มันก็เว้าจ้า อีน้องคนปูผู้งามของเจ๊ <laughs> ข้อยละงึดเจ้าเจ๊เอ้ย เจ้าละยกย่องเจ้าของ เอ้า เจ้าของบ่ย่องเจ้าของ ไผสิมาย่องเนาะ เฮาประเภทตีเข้าปิ๊บเจ้าของล่ะเนาะ ตีกับโกโป๊ะโป๊ะโป๊ะอย่างเดียวล่ะ ฝึกสมาธิไปนำพี่น้อง เฮ็ดไปนำ ยามลูกบ่กวน จักหน่อยพู้นล่ะ ไปหาแลงหางาย มื้อนี้บอกลูกอยู่ว่า โอ้ย คือสิอยากกินอิหยังน้อ เขาก็กินข้าวมาหลายมื้อละ อาจสิไปซื้อบะหมี่ก๋วยเตี๋ยวก็ว่าไปละเนาะพี่น้อง มื้อนี้คือสิบ่แม่นข้าวนี่ล่ะ เป็นทรงบ่หิวข้าว มือว่างอันดับหนึ่งแม่ป้าเด้อ แม่ป้าเฮ็ดเก่งเก่ง งามงาม ไวไว บ่ได้ย่องเด้พี่น้อง อีหลี แม่ป้าลาวเก่ง เคยเห็นนั่นพาขวัญบ่ บายศรีสู่ขวัญน่ะ นางเป็นตัวแทนโรงเรียนเด้อจ้า แข่งได้ที่หนึ่งพู้นเด้ ตัดมาที่เจ๊อ๋อยหอยใหญ่ อะไรก็ไม่เป็นจ้า ดีแต่ปากนี่ล่ะพี่น้อง ปากดี อันอื่นบ่ได้เรื่อง <laughs> อันนี้ก็ชมตัวเองอยู่นะคะ <laughs> เอาคลิปมันสิยาวโพด เอาเดี๋ยวค่อยตัดภาพมาได้จ้า จุ๊บจุ๊บ เสร็จแล้วจ้า คว้านในเสร็จแล้วเรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นน้ำเชื่อมนะคะ เฮาใส่น้ำตาลอ้อยบ่ขัดสี น้ำตาลทรายบ่ขัดสีนะจ๊ะ ดูนะจ๊ะ โอ้ย ภูมิใจในเจ้าของแฮง ก็ปล่อยเลยไป ปล่อยนางลงไปในนี่เลยจ้ะ จ้า ก็จะเป็นประมาณนี้แหละพี่น้องป้องปาย อุ๊ย โอ้ย อันนี้ก็จะปล่อยให้ลอยแก้วเลยนะคะพี่น้อง เลิศเลิศ โอ้ย ภูมิใจ ภูมิใจนำเสนออย่างแรง <laughs> เอานางลงไป แช่ แช่ตู้เย็น แช่ไว้นะพี่น้องป้องปาย เสร็จแล้วเด้นี่ นะจ๊ะ นะจ๊ะ มาจ้ะ เฮามาเบิ่งจ้ะ หลังจากที่เฮาแช่ไว้หนึ่งคืนแล้วมันจะเป็นจั่งใดพี่น้องป้องปาย วึบ นี่ไงจ๊ะ ความสดมันก็จะลดลง นะจ๊ะ นะจ๊ะ มันก็จะอุ้มน้ำ อู้ แต่แซ่บให้ ไหนตักลงมาซิมซิ เฮาเลือกเอาที่มันฉ่ำๆ จักหน่อยเนาะ เออ เอา อันนี้ อันงามๆ เก็บไว้ให้หลาน อันขี้ฮ้ายน้อยหอยใหญ่สิกิน ซ้ำ พอละ พอละ เอา น้ำ มาดูกันนะจ๊ะ มาดูกันนะจ๊ะ